สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยวันที่แปดเดือนแปดจะมาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยตามเคยจ้าสำหรับผลของวันที่เจ็ดจ้ากับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวม สำหรับวันที่เจ็ดนี่ แอดจอยเคยอธิบายไปในคลิปเนาะจ้าเมื่อนี้คือคำนวณได้ติดเบิ้ลเนาะจ้ะติดเบิ้ลสองสองกับสามสามสองกับสามนี่บ่ฮู้ว่าตัวใดสิไหลเนาะจ้ะถ้าเบิ้ลบ่มากอาจสิมาเบิ้ลหน้าหรือว่าเบิ้ลหลังหรือว่าเลขห้ามเนาะจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปกันก่อนเนาะจ้ะสำหรับเด่นสี่กับสามนี่ก็คือเป็นเด่นร่วมจ้ะ สำหรับมื้อนี้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่สี่กับสาม ผลหน่วยเฉพาะกิจสามเก้าสี่ เก้าสี่จับคู่เข้าไปที่สี่เก้าเด่นสี่วิ่งรูดสี่มาจ้าโอ้โหสำหรับ หน่วยเฉพาะกิจนี่จับสามตัวผ่านไปเนาะจะบริจับสามตัวให้เนาะมื้อนี้คำนวณได้ติดเบิ้ลอีกกะเน้นเลขสามตัวเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังอย่างเดียวเนาะจ้า ผ่านไปเนาะจะเด่นสามวิ่งรูดสามมีเด่นสี่วิ่งรูดสี่มีสี่เก้ามีสามเก้ามีบ่ได้จับเนาะจ้ะถ้าจับนี่คือเรียบร้อยเลยสามตัวเฉพาะกิจ อ่าเข้าไปที่สองตัวเนาะจ้ะเก้าสี่สี่เก้าจ้าเฉพาะกิจบนจ้า ล่างออกเจ็ดสี่อ่าเจ็ดสี่เข้าไปที่สี่เจ็ดจ้าเด่นสี่วิ่งรูดสี่ มาจ้าเฉพาะกิจปังเนาะจะเด้งบนล่างจ้าสำหรับพิเศษ สามอ่าสองสามสอง สองสามสองสามสองจับคู่เข้ากันไปตัวเน้นเต็มเต็มสามสองมาตรงตรงเด่นสามวิ่งรูดสามมาโอ้โห มาเลขหามเต็มเต็มเนาะจ้า สามตัวแอดจอยจับให้สามสองสามเข้ามาสองสามสองโอ้โหพลาด จับสามตัวพลาดไปเนาะจ้ะถ้าเกิดว่าจับสามเด่นสามวิ่งรูดสามมาใส่กับเบิ้ลสองสองก็ถือว่า ได้สามตัวโต๊ดเนาะอ่ะเบิ้ลมาไอเลขหามาเต็มเต็มเนาะจ้ะ แต่จับพลาดไป อ่าสามสองของเฮามาตรงตรงจ้า สำหรับสองตัวล่างออกแปดสองแปดสองสุดกันจับคู่บ่ถึงเราจะแปดสอง สำหรับน้อยปกติจ้า หกเจ็ดสอง เจ็ดสองสองเจ็ดสุดกันเฮาก็จับบ่ถึงเนาะจะล่างออกหกสี่ อ่าล่างออกสี่หกเนาะจะสี่หกจับ จับคู่ขามไปเนาะจะสี่เจ็ดสี่เก้ามาสี่หกเนาะจะเด่นสี่วิ่งรูดสี่ของเฮามาจ้า อ่าถ้านำไปวิ่งไปรูดนี่คือตรงตรงสี่หก สำหรับ วี ไอ พี ของเฮาพลาดไปเนาะจะศูนย์หกหนึ่งเก้าแปดอ่าโอเคพอได้อยู่เนาะจ้ายินดีกับคนที่ตามยินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามจ้าสำหรับฮานอยมื้อนี้ก็ถือว่าได้เฮได้กินได้โดดกันไปเนาะจะเสียดายจับคู่ จับสามตัวพลาดไปเนาะจ้าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาจะตามกันต่อรุ่นกันต่อกับฮานอยของมื้อนี้จ้า ก่อนสิไปรับชมฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้แอดย้อยด้วยนอกจากถ้าเป็นไปได้ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้นอกจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับมื้อนี้ให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่หนึ่งกับสาม เด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งจับคู่หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ แล้วก็หนึ่งหก สำหรับเด่นสามวิ่งรูดสามจับคู่สามสี่ สามห้า สามหก สามหนึ่ง สามแปดจ้ะ สำหรับตัวกันจ้ะจับให้อยู่ที่ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด สำหรับมื้อนี้ขอกันเบิ้ลไว้อีกนอกจากแนวทางก็ค่อนข้างไปทางเลขเบิ้ลอีกนอกจากมื้อนี้คำนวณติดเบิ้ลอยู่ที่สี่สี่ ห้าห้า หกหก อ่าสำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้จะสี่สี่ห้าห้าหกหกจ้ะ ถ้ามักเลขเบิ้ลตามเนาะจ้ะถ้าบ่มักเลขเบิ้ลก็ปล่อยผ่านเนาะจ้ะสำหรับสามตัวจับให้อยู่ที่สี่ห้าสี่ สามตัวมื้อนี้ขอจัด เลขเบิ้ลเลขหามละกันเนาะจ้ะหกห้าห้า สามสี่สี่ สี่หกสี่ อ่านี่คือสามตัวจ้ะ สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจะสามตัวเน้นอยู่ที่สามสี่สี่กับ หกห้าห้า ชุดกันเน้นอยู่ที่ห้าหก สำหรับเลขเบิ้ลเน้นอยู่ที่ห้าห้าละกันจ้ะ สามแปดสามหก หนึ่งสี่หนึ่งห้าจ้ะ อ่านี่คือแนวทางฮานอยของมือนี่นอกจากกาปะมานี่ตามนี่นอกจากรับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้ะหรือว่ามักตัวได้ชอบตัวได้ก็ลองเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้าขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า